สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องสายลมครับ เรามาถึง อี พี สาม กันแล้ว ครั้งนี้น้องสายลมนำเกร็ดความรู้อะไรเกี่ยวกับคณิตศาสตร์มาฝากน้องๆ ชาวคุมองบ้างครับ
แน่นอนครับพี่สายฟ้า จากครั้งที่แล้วเราได้บอกเพื่อนๆไปแล้วถึงเป้าหมายของวิชาคณิตศาสตร์ของคุมอง ซึ่งก็คือการทำให้เพื่อนๆสามารถทำแคลคูลัสได้อย่างสบาย แต่ว่าพี่สายฟ้าครับ กว่าที่เพื่อนๆจะสามารถทำเนื้อหาแคลคูลัสได้ เพื่อนๆจะต้องพัฒนาทักษะและความสามารถอะไรบ้างล่ะครับ แคลคูลัสมันยากมากๆเลยนะครับพี่สายฟ้า
เรื่องที่ยากมันก็จริงอยู่นะครับสายลม แต่ก็ใช่ว่าเราจะทำให้เป็นเรื่องง่ายไม่ได้ วันนี้พี่มีเคล็ดลับจะมาบอกกับทุกคนว่าเราจะต้องทำยังไงถึงจะเก่งวิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็รู้สึกสนุกทุกครั้งที่เราจะต้องทำเรื่องแคลคูลัส
อืม ทำยังไงดีครับพี่สายฟ้า
วิชาคณิตศาสตร์ของคุมอง นอกจากจะพัฒนาความรู้ทางด้านวิชาการแล้ว ในเนื้อหาแต่ละช่วงนั้น ก็ยังออกแบบฝึกหัดมาเพื่อช่วยพัฒนาทักษะที่จำเป็นต่อการเรียนเรื่องแคลคูลัสอีกด้วย โดยที่น้องๆ จะได้รับการพัฒนาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนครับ
แบบนั้นเลยหรือครับ ดีจังเลยครับพี่สายฟ้า แล้วมีทักษะอะไรบ้างล่ะครับ
ทักษะที่ว่าก็มีอยู่ หก ทักษะด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง ทักษะการทำงาน สอง ทักษะการคำนวณในใจ สาม ทักษะการแก้งาน สี่ ทักษะการทำความเข้าใจ ห้า ทักษะการคำนวณได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็สุดท้าย หก ทักษะการตรวจคำตอบครับ
ถ้าทำได้หกทักษะนี้ ผมจะทำแคลคูลัสได้อย่างสบายเลยใช่ไหมครับ แต่เสียดายจัง ผมน่าจะพัฒนาไม่ทันแล้ว แต่ว่าเพื่อนๆที่กำลังเรียนคุมองอยู่ ยังสามารถพัฒนาทักษะเหล่านี้ได้ทันอยู่นะครับ ว่าแต่ว่าแต่ละทักษะมีความหมายอย่างไรบ้างครับพี่สายฟ้า และเพื่อนๆจะสามารถพัฒนาทักษะแต่ละทักษะได้ในระดับใดครับ
อี พี หน้าพี่จะมาเล่าให้ฟังทีละทักษะเลยนะครับ แต่สำหรับครั้งนี้เราสองคนต้องขอไปเตรียมข้อมูลกันก่อน แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
When the fireworks shoots in the sky, I'ma let you know what I got.